ไหว้พระเสร็จแล้วพี่น้องวันนี้ที่
ฝากสองเรื่อง
คู่เมืองนะคะ
เรื่องที่หนึ่ง มืออื่นปล่อยเพลงข่าวเหลิมแชร์ให้เขาในเด้อ
จ้า
จากช่องเอียงก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
แชร์จากช่องพี่แนนมัญญาพรนะครับพรุ่งนี้แชร์ช่วยกันแล้วก็ฝากด้วยเราส่งตัวแทนไปเวทีมิสแกรนด์
โอ
น่าสิ้สูงกว่านี้จะคืบนะ
ย
ส่งคะนิ้งเด้ออันเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเฮาได้ขันได้กันเกิดแบบได้ขึ้นเวทีไงเฮาก็บ่ได้คาดหวังว่าต้องไปได้เข้าไปลึกปานใดดอกว่าถ้าได้ไปฮอด
ต้องคาดละคันไปแล้วก็ต้องคาด
เออ เฮาต้องสู้นี่ละ <laughs> เฮาต้องสู้ซอยกันนี่ให้เฮาได้เพราะว่าได้มาเฮาก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเป็นเสียงเป็นพลังให้กับวงเฮา
ต้มปลาคอจากพี่เมฆ
ขอบคุณครับแล้วก็ประกาศทีมงานเรานะครับพรุ่งนี้เดินทางไกลเดินทางไกลแล้วที่นี่ทีมจอทีมฉากทีมไฟเก็บของตะเดิกเด้อตีซี่เครื่องเก็บโลด
จ้า
ได้ยินบ่บูไอ้ผู้ใดได้ยินแล้วก็บอกต่อกันเด้อครับหัวหน้าแผนกไฟแผนกฉาก
เมียคอนวอย
แผนกจอ
อ่า
มวนอยู่ในเพลงเพลงพี่ใหญ่เพลงที่นครเพลงนี้มวน
เพลงผู้ใด
เพลงไหน
เพลงเจ้าต่อไปสมน้ำหนาว่าไม่ต้องเสกดอกร้องได้แล้วร้องโลดที่หลีสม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 น้ำหนาหามึงได้แป้งน้ำมูไปละจามมึงสั่งยังอยู่เวลาเขาเอาจะมามาเอาอีภาคมึงห่วยเขาเอาหมดทุกคนเหรอแหม่วันนี้ทำการอยู่คู่เมืองทำการแสดงอยู่คู่เมืองครับพี่น้องขางานอ่าหลวงพ่ออุดม เจ้าพ่ออุดมนะคะมาเด้อใหม่กำลังใจมารับใจเกินร้อยสอดแจ้งบัตรร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าพี่น้องซื้อเหมาเหมานั่นสองร้อยบาทสามมือพี่น้องเหมาเหมาของเพิ่นได้บ่เป็นเหมาเหมาของใจเกินร้อย
อ๋อมีเหมาเหมาบอก
เออเขาเจ้ามีเหมาพร้อมแต่ว่าเหมาบัตรสามมือสองร้อยเออเฮ็ดดีอยู่เป็นสามร้อยว่าจักเพราะสองร้อยกับสามร้อยนี่ละพอแล้วแม่มันมาได้แป้งน้ำโม <laughs> ไอ้จะหมานก็โม่แท้สาธุ
ลาออก
ลาเมื่อไหร่
คือบ่ให้แม่พาไป
บ่แม่นวันที่แปด เข้ากับเรียนอยู่ขอนแก่น
เราอยู่ขอนแก่น
มันเอายาวันที่เก้า
โอ้กะเรียนแล้ว
มันก็สิได้ไปอยู่ดอก
กะเรียนแล้วกะจังไปมันเรียนแล้วเลิกเที่ยงคืนหนึ่งแม่ลูก บ่มีพี่น้องมาครับ
ยาย
เออให้เพิ่นมาครับ
โอ้บ่ได้ล่าจ้อย
วันที่เก้าเขาเรียนใส่
ไม่ได้เก้าเขาเรียนกันเลย
เออก็ให้เขาเจ้าไปส่งอย่าไปคิดขึ้นว่าสิล่าแม่ คิดว่าเจ้าของเป็นไผเดี๋ยวนี้
เออฮะเออ
สิล่า ซ้ำนี่นึงมันต้องจัดการขันบ่จำเป็นอีหลีน่ะ
เออ เออ
เขาอยากขึ้นว่าโอ้ยภาษาเป็นตลกก็ซื้อดอกขาดไปมือนึง
เออ
ล่าไปมือนึงก็บ่เป็นคนผู้เขาเจ้าตั้งทาว่าสิมาเบิ่งก็มี
เออ
คนผู้เดียวสองคนเขาเจ้าก็มีคุณค่าเด้เพิ่นอยากเห็นจาม
จ้า
ว่าคิดว่าเจ้าของเป็นไผ
จ้า เออ
เป็นลูกน้องหัวหน้า
เออ
ก็ต้องอันนี้ ล่าบ่ได้ จัดการเอา
เออก็บอกยายมาหับ มาหับอยู่เฮียนเรียนแล้วแล้ววันที่งานแล้วอยู่ขอนแก่นก็สิเลยมานอน บ้านก็บอกยายมึงมาหับอยู่บ้านแล้วก็พาไปหาหมอ โอ้ไปเฝ้าได้ไปแต่ตีสามตีสี่ปีไปเอายาเบาหวาน
มันต้องไปอนามัยเปีย